ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับในราคาป้ายแดง 973,000 บาท ถือว่าอีกนิดเดียวก็ล้านหนึ่งแล้วนะ แล้วก็รุ่นย่อยของเขาจะมีแค่ 2 รุ่นเท่านั้นก็คือ E และ EL ตัวนี้เป็นตัว 7 ที่นั่งด้วยนะครับ 7 ที่นั่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยแค่ไหนใช้อย่างไรแล้วประหยัดไปกว่าป้ายแดงเท่าไหร่ผมบอกได้เลยว่าขายยังไม่ถึง 750,000 เลย การขับขี่นี่ก็เหลือๆนะผมว่าไม่ อืดอะไม่อืดเลย แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับเอาให้ถึงแสนซับไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดเรื่องกับพรนะครับผมแล้ววันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับนี่ผมไม่ได้รีวิวรถป้ายแดงใดๆทั้งสิ้นนะบางคนเห็นว่ากระจกใสแจ๋วเลยมีพลาสติกหุ้มเบาะอยู่ด้วยคันนี้เป็น Honda BR-V 1.5 EL นะครับเป็นตัวท็อป 2023 นะครับน่าจะจดทะเบียนประมาณวันที่ 19 เมษายนนะครับปี ที่แล้วเอ้ยปีนี้จดปี 67 นะครับ 23.24 ปี 23.24 นั่นเองตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับในราคาป้ายแดง 973,000 บาทถือว่าอีกนิดเดียวก็ล้านหนึ่งแล้วนะ แล้วก็รุ่นย่อยของเขาจะมีแค่ 2 รุ่นเท่านั้นก็คือ E และ EL ตัวนี้เป็นตัว 7 ที่นั่งด้วยนะครับ 7 ที่นั่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยแค่ไหนใช้อย่างไรแล้วประหยัดไปกว่าป้ายแดงเท่าไหร่ผมบอกได้เลยว่าขายยังไม่ถึง 750,000 เลยนะครับในราคาป้ายแดง 973,000 บาทแต่ตัวนี้ผมขายไม่ถึง 750,000 ผมบอกไว้ก่อนนะใครที่สนใจมาเรามาดู detail ของมันกันนะครับตัวนี้ตัวท็อปสุดของเขาเลยแน่นอนครับมี Honda Sensing มาแล้วเรียบร้อยก็ไม่ว่าจะเป็นHonda Lane Watch Adaptive Cruise Control Lane Keep นะครับตัวนี้มีให้หมดนะแล้วก็ด้านหน้านี่ไฟใหม่ออกแบบใหม่หมดเลยอันนี้ผมบอกได้เลยว่า ชุดหน้าเนี่ยนะครับน้องๆ CRV ตัวใหม่เลยคล้ายๆกันเลยนะครับไฟหน้าเป็นไฟ LED มีไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยผมบอกเลยว่า เหลี่ยมรถของ Honda Generation ของปีนี้ทุกรุ่น เน้นความเหลี่ยมขึ้น เน้นความเหลี่ยมขึ้นสวยขึ้นนะครับจะทำให้รถมันดูบึกบึนดูแข็งแรงดูแบบเหมือนมีมัดกล้ามนะครับตรงนี้นี่คิ้วมีให้รอบคันนะครับอันนี้มาติดรถจากโรงงานเลยแล้วที่สำคัญนะครับยางเดิมจากโรงงานเนี่ยเป็นปี 2023 นะครับเป็นยาง Bridgestone Turanza นะครับให้ยางไซส์มาอยู่ที่ 215 15 R17 เป็นล้อแม็กอลลอยสี two-tone ด้วยแล้วก็ตัวนี้ให้ยางมาดีมาก ยางแพงนะครับเนี่ย Bridgestone Turanza นะครับยางแพงนะก็เทียบเบียดเอากับ Primacy 4 นะครับ Michelin Primacy 4 นี่ Honda Lane Watch มีมาให้ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเป็น LED แล้ว ตัวนี้เป็นสีขาวพิเศษนะนี่ตัวนี้เป็นสีขาวพิเศษนะนี่เห็นปะ ทำบอกได้เลยว่าถ้ารถโดนชนมาเนี่ยนะมันจะทำสีโคตรยากเลยนะครับนี่แผงข้างสวยกริบ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับนี่ คันนี้นะผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่าอาจจะมีคนตั้งคำถามเยอะแยะมากมายนะครับว่าขายทำไมขายนู่นนี่ผมไม่ถามลูกค้าเก่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะขายหรือจะอะไรก็แล้วแต่ผมไม่มาถามเฮ้ยพี่ขายทำไม จะอะไรก็แล้วแต่ไม่ถามนะครับไม่ถามเลยนะครับแต่แค่ดูว่ารถไม่มีอุบัติเหตุมาผมจะซื้อแต่ถ้ามีอุบัติเหตุมาใหม่ๆแบบนี้ผมจะไม่ซื้อเลยเพราะว่ามันขายยากมากนะครับคือรถมันถ้ามันมีอุบัติเหตุมาเนี่ยแล้วรถมันใหม่ขนาดนี้มันค่อนข้างจะ เสียของนะครับแล้วก็ซื้อมาก็เท่านั้นนะทุกคนมัน ไม่ work นะครับนี่ทิปกริปนะครับนี่ marking ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับเสาด้านในดูได้เลยนะครับน็อตไม่มีขยับแน่นอนนี่อ่ะดูด้านหน้า จะให้ดูว่า marking color อยู่ครบประตูไม่เคยมีเปลี่ยนนะครับ คือมันจะใหม่มากนี่ เบาะพลาสติกหุ้มทุกอย่างอยู่ครบแล้วคันนี้ ใครที่จะซื้อคันนี้นะครับแน่นอนครับเห็นใสๆแบบนี้ไม่มีฟิล์มนะ นี่ไม่มีฟิล์มนะครับนี่เห็นปะ ฟิล์มไม่มีนะครับไม่ได้ใส่ไม่ได้ติดไม่ได้อะไรเลยผมก็งงเหมือนกันว่าลูกค้าเก่าเขาออกมาทำไมวะคือซื้อมาแล้วก็ไม่ได้แกะพลาสติกไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยเหมือนรถมันไม่ได้ใช้อ่ะนะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแถมให้นะครับฟิล์มรอบคันผมแถมฟรีเลยสำหรับคนที่ซื้อคันนี้ก็สามารถ request มาได้นะครับว่าอยากจะได้เบอร์ฟิล์มแบบไหนเบอร์อะไร60 40 80 ได้ทั้งหมดนะครับดูดิเบาะหูกิ้งกริ้งเลย ทุกอย่างสวยนะครับแล้วใหม่หมดนะครับ ไฟท้ายเป็น LED เต็มระบบนะครับเป็นสเปกตรัมแล้วเรียบร้อยจะเป็นไฟ LED แบบเป็นเส้นๆนะ ด้านหลังไม่มี parking sensor ใดๆทั้งสิ้นมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อย นี่ ฝาท้ายยังไม่ไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าผมมองว่ามัน จริงๆแล้วฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะว่ารถมันเบา ฝาท้ายมันเบาแล้วมันเล็กนะครับนี่ รางน้ำเดิมเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับสวยๆเลย นี่ไม่มีขยับน็อตฝาท้ายมานะครับ นี่สวยๆนะครับกริ๊งกริ๊ง นี่ ถ้าใครจะนั่ง7คน space ของพื้นที่เก็บสัมภาระก็จะประมาณนี้แต่ว่าผมบอกได้เลยนะว่า ค่อนข้างจะ เหลือโอเคเลยแหละนะครับแต่พอ นี่ถ้าเกิดแบบว่า ใช้7คนก็พับตรงนี้ลงก็ได้นะครับ แล้วก็วางสัมภาระได้แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะมีช่องวางรองเท้าวางของวางอะไรต่างๆก็ขยับขึ้นมาตรงนี้ได้แบบนี้ นี่ที่ผมโคตรชอบในตัว CRV ตั้งแต่ตัวเจนที่แล้วก็จะมีมาให้แล้วนะครับแบบนี้ผมชอบมากคือบางทีมันวางรองเท้าวางอะไรแล้วมันดูรู้สึกว่า มิดชิดนะมิดชิด แล้วก็พับเบาะนะครับ เป็นแฟลตด้วยนะครับพับเบาะเรียบเป็นแฟลตเลยอันนี้ที่ชอบมากนะครับนี่เวลาเราวางของวางสัมภาระถ้าเกิดแล้วนั่งแค่5คน ยาวๆเยอะๆนี่แน่นๆนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระโดยรวมเนี่ยก็ประมาณ 500-600 ลิตรนะครับเหลือเฟือ สำหรับ BRV คันนี้ค่อนข้างจะอเนกประสงค์พอสมควรนะครับ นี่ สวยมาก กริบเลยนะครับดูดิ น็อตทุกอย่างไม่มีขยับแน่นอน กลิ่นใหม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้มันคือเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย นะเป็นไงสวยมากนะครับทุกอย่าง detail ดีปะเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่าว่ามีน็อตขยับมาบ้างหรือเปล่าครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของ BRV คันนี้นะครับว่าหน้าตาเครื่องยนต์เขาจะเป็นอย่างไรนะครับเครื่องยนต์เขาก็แบบนี้ นี่ กริบมากทุกคน เครื่องยนต์นี่นะครับ นี่ สวยกริ้งเลยนะครับสะอาดสะอ้านนี่ดูจาระบีดิยังอยู่นะครับของเดิมจากโรงงานทุกอย่าง marking color อยู่ครบหมดนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเบ้าโช้คสวยไม่มีขยับน็อตเลยนะครับเขา mark สีน้ำเงินไว้ เห็นปะ สวยมากนะครับสองฝั่งนะซ้ายขวาเลย detail คันนี้น้องๆป้ายแดงนะครับทุกคนใครจะซื้อป้ายแดงมาดูคันนี้ก่อนนะครับราคาประหยัดไปกว่ากันถึง โอ้ยผมว่าเกิน 200,000 บาทนะ ไป เดี๋ยวเราไปดู ภายในของคันนี้ดีกว่าว่าจะเปลี่ยนไปจากรุ่นเดิมเยอะแค่ไหนครับ แล้วก็ดูครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในภายในของ BRV คันนี้นะครับเรามาดูดีกว่าว่าใหม่แค่ไหนความใหม่เนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่า รถวิ่งเพียงแค่114 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ114 กิโลเมตรเท่านั้นเองทุกคนนี่ ดู โคตรใหม่เลยนะครับแล้วหน้าจอเป็นหน้าจอใหม่นะครับตัวเรือนไมล์เข็มหรือว่าฟอนต์ตัวหนังสือตัวเลขต่างๆคือใหม่หมดนะครับหน้าจอ TFT นี่ก็ใหม่นะครับเป็นแบบใหม่ถ้าเกิดใครเคยเห็นตัวเก่าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนั้นจะคล้ายๆกับ Honda Jazz นะครับก็จะมีไฟบอกเกียร์ตรงนี้นิดหนึ่งนะตัวเก่าอ่ะนะครับนี่อันนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่า เขาทำใหม่หมดเลยนะครับก็ตัวนี้ ใหม่แล้ว มีอะไรเพิ่มเติมมาให้อีกบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือจะมีนี่ Driver Support นะครับ Traction Control Push Start มีให้เรียบร้อยตัวนี้มี Honda Lane Watch เรียบร้อยนะครับ Paddle Shift มีมาให้ Adaptive Cruise Control Lane Keep มีมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวท็อปไงนะ ระบบทุกอย่างอะไรก็จะ ให้มาเยอะนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยสวยงามนะครับออกแบบใหม่ทั้งหมดนะแผงโค้งแผงข้างใหม่หมดเลยนะครับแดชบอร์ดเป็น hard นะครับแข็งๆหน้าจอใหม่นะครับแดชบอร์ดใหม่หมดแอร์ปรับเป็น auto นะครับมีอุณหภูมิให้บ่งบอกชัดเจนดูดิ พลาสติกหน้าจอไม่ได้แกะครับ นี่นะมี Honda Lane Watch มาให้นะครับกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อย นี่เห็นปะ ก็ตัวนี้ก็เล่นApple CarPlay Android Auto นะครับ Bluetooth ได้ปกติทั่วไปนะครับแล้วก็พอเชื่อมต่อด้านล่างเนี่ยมี Power Outlet 1 จุดนะครับ USB A 2 จุดมาให้แล้วตรงนี้เป็นที่วางของนะครับที่วางแก้วน้ำ ดูดิหัวเกียร์หุ้มเกียร์นี่คือใหม่กริปนะครับ นี่คือทุกอย่างเนี่ยพลาสติกซีลจากโรงงานอยู่แบบไหนผมไว้แบบนั้นหมดเลยนะครับไม่มีเอาออก สักอันนะครับเนี่ยดูดิ เก็บไว้หมดเลยเนี่ยนะกุญแจนะครับเป็นแบบนี้ผมเก็บไว้หมดเลยกุญแจมี2ดอกสามารถสตาร์ทนอกรถได้นะครับแล้วก็เปิดมามีที่วางของนิดหน่อย นะโอเคแต่ว่ามีที่วาง แขนมาให้ถือว่าใช้ได้นะครับ คันนี้ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ ปี 2023 นะครับจดทะเบียนเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2567 นะตัวนี้ก็นี่มือเดียวป้ายแดงซื้อเงินสดมานะครับลูกค้าซื้อเงินสดมาเลยไม่ใช่รถจับฉลากรถอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ นะป้ายภาษีอะไรเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบนะครับภาษีก็หมดวันที่ 19 2568 นะ แล้วก็พวกคู่มือการใช้งานเนี่ยก็ คือยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ารถมันเพิ่ง114 กิโลเมตรก็ยังไม่ได้ run-in ใดๆเลยนะครับเนี่ยดูดิ ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับหลังคาดำเนียนๆไม่มีริ้วรอยไม่มี คือมันรถป้ายแดงชัดๆนะสำหรับคันนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะครับ คลุมผ้าคลุมพลาสติกอยู่เบาะเป็นเบาะหนังนะไม่ใช่เบาะผ้านะครับเดี๋ยวนี้ Honda ตัวท็อปๆนี่เขาจะเป็นเบาะหนังมาแล้วถ้าเกิดยังเป็นตัวเก่าถ้าเป็นตัวเก่าก็จะเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันเดี๋ยวปรับแอร์กันซะหน่อยนะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับ3ช่องเลยถือว่าพอเพียง นะครับพอเพียงเลย ก็คือ legroom เหลือเยอะนะครับ headroom เหลือเยอะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้ได้ด้วยนะ แต่ผมมองว่าสำหรับ BRV นะสไลด์ออกมาสุดขนาดนี้ผู้โดยสารตอนหลังยังไงก็นั่งได้นะครับนั่งสบาย legroom เหลือนะครับมีช่อง power มาให้1จุดด้านล่างนะครับ มีช่อง power มาให้คือ legroom เหลือ headroom เหลือนั่งสบายนะครับแล้วตัวเบาะเขาเอนได้เยอะด้วยนี่เบาะเนี่ยเอนได้อย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยเห็นปะ ผมว่านั่งสบาย เอาหมอนรองคอขึ้นนิดหน่อย อ่ะโอเค ปึ๊บ นั่งสบาย คือผมมองว่ามันเป็นรถครอบครัวที่ ราคาไม่แรงแล้วก็มันโอโถงพอสมควรนะผมรู้สึกเซอร์ไพรส์กับการความกว้างของ BRV มากๆนะครับถ้าเทียบกับ Xpander แล้วผมชอบ BRV มากกว่า หลายๆจุดเลยนะหลายๆจุดเลยผมชอบ BRV มากกว่านะครับ แหมดูดิเบาะมันพับได้ นะครับ แล้วก็สไลด์ได้สวิงได้อันเนี้ยโคตรชอบเลยเพราะว่าถ้ามันสวิงได้เนี่ยคือเข้าง่ายออกง่ายสไลด์ได้ก็คือถ้าเกิดผู้โดยสารตอนที่3เนี่ย ขายาวหน่อยตัวสูงหน่อยมันก็จะสามารถ adapt ได้ไงว่า จะใช้แบบไหนนะครับนี่ ดูดิเบาะความใหม่ความแบบ คือใหม่มากอ่ะเนี่ยนะมีที่วางของมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกบานค่อนข้างใหญ่ นี่ช่อง power outlet อยู่นี้ด้วยนะมีตัวหนึ่งนะช่อง power outlet 1จุด ชาร์จแบตได้เลยใครนั่งผู้โดยสารตอนที่3นั่งสบายนะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้2ช่อง นะอ่ะอันเนี้ยตัวเนี้ยผมสไลด์มาสุดใช่ไหมผมสไลด์มาสุดผมนั่งได้เนี่ยหัวเข่าเนี่ยผมขยับได้สบาย flow นะครับก็คือแบบพอดีแหละแต่ว่าถ้าเกิดอยากนั่งสบายกว่านี้ก็ให้ผู้โดยสารตอนที่2เนี่ยขยับถัดเข้าไปหน่อยให้หน่อยนะครับ ก็วางหมอนรองคอเพิ่มขึ้นปุ๊บผมโอเคเลยนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าที่นั่งผู้โดยสารตอนที่3มันจะสูงไปนิดนึงพอสูงปุ๊บเนี่ยเราจะมองลงมาแบบนี้มันจะทำให้ไม่ค่อยโอโถงสักเท่าไหร่แต่โชคดีที่ว่า กระจกบานเขาใหญ่แล้วเขามีบานนี้มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่านี่ สำคัญถ้าเอนเบาะแบบนี้ได้ทุกอย่างจบ นั่งสบายไปไหนมาไหนยาวๆสบายนะครับแล้วสเปซของที่วางสัมภาระด้านหลังก็ยังเหลือด้วยนะอันนี้ที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดเรานั่ง7คนเงี้ย แล้วไม่มีสเปซที่วางสัมภาระเนี่ย มันก็ลำบากนะใช่ไหมอันนี้วาง backpack ได้วางของแบบ turn ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็วางเถอะสบายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลอง test ได้ดูคันนี้ดีกว่านะครับว่าเครื่องยนต์ 1.5 เนี่ยมันตอบโจทย์กับ การที่มันจะเป็นรถ7ที่นั่งหรือเปล่าบางคนมองว่ามันน่าจะอืดนะแต่ผมว่าก็โอเคนะไม่แย่ไม่แย่ปะ ไปเดี๋ยวเราไปลอง BRV คันนี้ดูดีกว่านะจ๊ะ เสียแก๊ปเสียแก๊ป
เหรออ๋อโอเค
ไป เดี๋ยวมาลอง BRV คันนี้ดีกว่าก็เคยขับแต่รุ่นเก่านะครับรุ่นนี้เป็นครั้งแรกเลยแต่ ความกว้างนะการนั่งคือเหมือนกับตัวเก่านั่นแหละนะครับ position การนั่งทุกอย่างเหมือนกับตัวเก่าหมด ก็คงเคียงนิดหน่อยนะตามสไตล์ของรถ7ที่นั่งนะครับ ก็เป็นธรรมดาเรื่องปกติ นะ แต่เครื่องยนต์ผมว่าโอเคขึ้นดีขึ้นนะครับ การขับขี่นี่ก็เหลือๆนะผมว่าไม่ อืดอะไม่อืดเลย โหแต่รถใหม่จริงว่ะผมแบบ โคตรจะใหม่เลยรถ คือไม่รู้จะรีวิวอะไรเลยเหมือนแบบไปขอ test drive ป้ายแดงมาเลยไงไม่รู้นะ อัตราเร่งก็โอเคครับไม่ได้ปูดปาร์ตมากแต่ไม่ได้อืด นะไม่ได้ปูดปาร์ตแต่ไม่ได้อืดเพราะเขามีเนี่ย paddle shift ด้วยนะครับก็ใครอยากจะแบบ สับเกียร์เองก็จัด paddle shift ไปได้เลย นี่ Honda Lane Watch ก็มี เรียบร้อยนะไป เดี๋ยวเราไปดู ช่วงล่างของคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะใหม่แค่ไหนครับ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างของ BRV คันนี้ดีกว่านะครับก็ตัวใหม่สดๆร้อนๆนะครับก็อย่างที่บอกไป100กว่ากิโลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยคือมันจะใหม่กริบแบบนี้เหมือนรถป้ายแดง 99.99% นะต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะรถมันวิ่งน้อยมากๆนะครับ นี่ไปแก มีพ่นกันสนิมมาแล้วด้วยนะทุกคนแต่ว่าเขาจะไม่ได้พ่นตัวท่อนะครับเขาจะพ่นแต่ข้างๆเนี่ยรอยพ่นกันสนิมจะเป็นอย่างนี้เลยนี่ นะก็เดิมๆครับทุกอย่างเดิมหมด marking color ทุกอย่างอยู่ครบหัวน็อตใสกิ้งนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือจริงๆรถแทบไม่ได้ใช้อะนะครับวิ่งแค่110กว่าโลเท่านั้นเอง ไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่านะว่าจะขายเท่าไหร่บอกได้เลยว่าถูกกว่าป้ายแดงเกิน 200,000 บาทครับไปเอาละครับทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ต่างๆของเจ้า Honda BR-V 1.5 EL ตัวท็อปตัวนี้ปี 2023 นะครับในราคาป้ายแดงสูงถึง 973,000 บาทอีกไม่กี่หมื่นบาทก็ 1 ล้านบาทแล้วนะครับแต่คันนี้ขายเท่าไหร่เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ 085-996-6999 นะครับ QR code ไลน์ตรงนี้เลยใครสะดวกโทรก็โทรใครสะดวก add ไลน์ก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนได้เลยแต่ว่าใครไม่อยากสแกนเบอร์โทรผมเป็น ID ไลน์ด้วยนะครับแล้วคันนี้ขายเท่าไหร่คันนี้ผมขายเพียงแค่ 748,000 บาทเท่านั้น ลดหลั่นไปจากป้ายแดงเนี่ย 225,000 บาทเลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะมากๆนะใครซื้อเงินสดคันนี้ไม่มี VAT 7% นะครับไม่มี VAT คันนี้เป็นรถบ้านเมื่อวานเขาเพิ่งจะมาขายผมนะครับผมก็เลยมันสภาพมันหนีไม่ออกอะ่ะ114 กิโลเอามาขายก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่ามันใหม่มากจริงๆนะแล้วคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนราวๆประมาณ 13,000 บาทเท่านั้นใครมีรายได้ 26,000 บาทเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้สบายๆนะครับแล้วดอกเบี้ยตามนี้เลยนะครับ 2.89 3.09 3.99 และ 4.49% นะใครที่สนใจคันนี้เห็นคันนี้ในคลิปนี้แล้วนะครับ โอเคโอนจองมาเลยตึ้งผมส่งรถฟรี300กิโลเมตรแรก301กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละ25 บาทนะครับก็ใครอยากซื้อเงินสดก็โอนมาทั้งหมดได้เลยเดี๋ยวผมเอารถไปส่งขึ้นสไลด์ไปส่งให้เลยแล้วใครอยากจะจองไว้ก่อนได้ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมให้เจ้าที่วิ่งไปเซ็นให้ที่บ้าน แล้วก็หรือใครที่สะดวกมาที่โชว์รูมก็มาเซ็นที่โชว์รูมได้นะครับจะได้มาลอง TESTDRIVE ด้วยอะไรด้วยนะแต่สำหรับใครที่เห็นแล้วคันนี้มันใหม่จริงๆมันใหม่ขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่มีอะไรจะต้องดูเหมือนคุณซื้อรถป้ายแดงนั่นแหละนะครับคุณซื้อรถป้ายแดงไม่ต้องมาดูอะไรเลยนะครับก็แค่รู้สึกว่าชอบรุ่นนี้ก็ซื้อแค่นั้นเองคันนี้อารมณ์แบบนั้นเลยนะครับใครที่สนใจก็กิงกลางกันมาได้ 085-996-6999 นะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ warranty ศูนย์ยังเหลือๆยาวๆนะครับก็เหมือนรถใหม่นั่นแหละนะครับไม่ต้องพูดอะไรกันมากสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com